โอเคมาแล้วนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive นะครับผมและก็รู้สึก ชั่งใจกับแบบว่า อือหือ อันที่จริงผมก็อยากได้หลายตู้เหมือนกันนะ ขอแบบไม่เสียเพชรเลยจะได้ไหม และรอบนี้ก็เป็นซีรีส์ ชุดว่ายน้ำกันนั่นเองนะเป็นซีรีส์ชุดว่ายน้ำและรอบนี้ก็เป็นของน้อง เซนะนะครับผมน้องเซนะนั่นเองก็ นี่เลยน้องเซนะชุดว่ายน้ำเป็น ตัวฮิวนะก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นตัวฮิวอะ <laughs> ก็เพิ่งรู้นะว่ามันเป็นตัวฮิวอะ ก็จัดไปเลย เริ่มจากของฟรีก่อนเลย ของฟรี ถ้ามันม่วงออกมาเลยเนี่ยจะดีมากเลยนะ โอ้โห เอารูปอะไรดี รูปหมวกแล้วกันเนาะ เพราะว่าน้องเซนะใส่หมวกใช่ไหมวะ ใส่ น้องเซนะใส่หมวกอยู่10โลไม่ออก เอาละ ขอแบบ ทีละโลแล้วกันนะแต่ตอนนี้ผมจะแบบสคิปนะ เอาละก็ไปแล้วนะก็ สุดท้ายก็ไม่ออกนะไอโลเดียวเนี่ยน้องเซ นะเนี่ย โอ้รอบที่30ก็ยังไม่ออกอีกเหรอ เค็มว่ะ เค็มจัดๆเลย
ご主人様と一緒に。説明や解説が必要なら私に任せてください。
ไปต่อ โอ้โหอโลน่าอย่างเค็มอ่ะ น้องอโลน่าเนี่ยทำไมให้ของเค็มจังวะ
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
โอ้โหอย่างเกลือ
いくらでも協力します。
ไปกันต่อ 50โอ้โห ก็ยังฟ้าอยู่อะ ก็ยังฟ้าอยู่
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
แบบนี้มันไม่ใช่ละ ขอเปลี่ยน L2D แป๊บ ต้องเปลี่ยน L2D หน่อย จัดไป โอ้โห พอเปลี่ยน L2D ปุ๊บ ม่วงให้เร็วอ่ะ แต่จะใช่เซนะหรือเปล่าเนี่ยแหละ จะใช่เซนะหรือเปล่า ขอเป็นเซนะใบที่6
あの、
ใบที่ 6ซะด้วย
私が自警団任務の延長ですね。
2 3
最高のご奉仕をお約
4
自警団任務の延長ですね。
5
怒ってないから誤解しないでね、先生。
เซนะ เซนะ
顔が。ヤッホ
โอ้
ー、どこ削ってほしい？
โอ้ เมกุน้องถือถังแก๊ส
それとも掘り起こしとく？何でも言って。
<laughs> น้องเมกุถือถังแก๊สมาทำไม แหม น้องเซนะไม่ออกให้สักทีเลย เพชรก็ถือว่า
試練が怖いとき、
หายากอยู่ด้วยนะเพชรนะแถมอีกอย่างตู้เนี่ยก็
苦難が負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
นั่นแหละ ตู้ยิ่งแบบว่าหาค่อนข้างแบบยากอยู่นะ คือเพชรนะ ต้องเปลี่ยน L2D เป็นลูโฮสักหน่อย ลูโฮที่เรารัก เรามาดูกันว่าตัวที่รักเราจะให้หรือเปล่า โอ้ฟ้า <laughs> โอ้โห น้องอโรนะ ไม่แจกม่วงให้เลยนะน้อง
ご主人様も一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
80แล้ว อันนี้90แล้ว 90แล้วเว้ย น้องอโรน่าจะให้ไหม น้องเซนะจะให้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ใบสุดท้ายซะด้วย
正規実現委員会、羽川蓮美先生の指示をお待ちしております。
น้องเซนะ ให้เปล่า น้องเซนะ โอ้โห เรียบร้อย ใบที่100เนี่ยคือไม่ออกชัวร์ ไม่ออก เพราะว่าระหว่างใบ คือสำหรับผมมันเป็นเคสนะ คือระหว่างใบที่100กับใบ200นะ สำหรับผมมันไม่เคยออกให้เลยนะ มันไม่เคยออกเป็นสีม่วงให้เลยสำหรับผมก็คือใบระหว่าง 100กับใบ200ยังไงก็ไม่มีทางม่วง
試練が怖いとき、苦難に負けそうなとき、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ยกเว้นว่าใบอื่นนะ นั่นแหละ แต่ตอนนี้ถึง100แล้วนะ ยังไม่ออกอีกเหรอ
私が来ても
เซนะ
よかったんでしょうか。
เซนะชุดว่ายน้ำนะไม่ใช่เซนะล่างต้นนะ <laughs> คือมี
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
สอง คือมีสองแบบอ่ะ โอ้โห ฟ้า โอ้โห น้องอรุณานี่แจกเกลือยังวะ
怒ってないから誤解しないでね、先生。顔が怖いってよく言われる。
ความรู้สึกแบบ เค็มปี โอ้โห แจกเค็มอย่างนี้พี่ ผมก็แบบ
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
ไตผมทำงานไหวหรือเปล่าเนี่ย น้องอโรนา ไม่เอามาให้เลยนะ น้องเซีย แหม โอ้โห บ่นขนาดนี้ไม่ออกหรอน้องเซีย
本の中の物語のように
โอ้โห 50แล้ว 150แล้ว
私たちの物語が
อีก 4รอบสุดท้าย
始まります。
ที่ผมบอกว่า4รอบนั้นก็เพราะว่า มันให้ม่วงมา ที่ผมบอกไปนะว่า ไอ้200นี่คือไม่ต้องนับเลย มันไม่เคยออก มันไม่เคยออกเลย เรียกง่ายๆว่าไม่ออกเลย ระหว่าง100กับ 200
ミレニアムサイエンススクール所属、
ก็เลยต้องนับแบบว่ามันเหลืออีกนี่เลย 3รอบสุดท้ายแล้ว
音瀬小太郎。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
170 โอ้ย 170 ให้ไหม โอ้ วาดรูปร้องไห้แล้วนะ โอ้โห ใบที่9ซะด้วย
私が来ても
น้องเซนะจะให้หรือเปล่า
よかったんでしょうか。邪魔だと思いました。
โอ้โห
いつでもおっしゃってください。
อันนี้ม่วงใช่ไหม โอ้โห แถมเป็นใบที่10ด้วยนะ
私が来ても。
เซนะ ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ใครเนี่ย
セミナーの書記、牛尾ノアです。
โนอา เอ๊ะทำไมผมไม่คุ้นวะกับน้องคนนี้
よろしくお願いしますね、先生。
โนอางั้นเหรอ
様々な面で。
เฮ้ย ทำไมผมไม่รู้จักวะ ไม่คุ้นนะ น้องก็คือน้องคนนี้คือผมไม่คุ้นน่ะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้โหเรียบร้อย บึ้มบึ้มคือลือสุดท้ายก็ไม่ออก โอ้โห เค็มปีเนี่ยแหละ ใบที่200ยังไงมันก็ไม่ออกให้อยู่แล้วแหละ จบ
それで、
โอ้โห น้องเซนะ
今から何をすればいいの？
สรุปก็ไม่ออกให้นี่หว่า นี่เลย น้ำพักน้ำแรง เพชรก็ละลายหายไปแล้ว นี่เลย น้องเซนะ สวยงาม
こんにちは、先生。
ไม่เล่นล่อยันการันตี
ゲヘナ学園救急医学部所属の氷室セナです。
โอ้โหเล่นล่อยันการันตี ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงดีแล้ว
今日はお休みなので、よかったら一緒にお出かけ。
しませんか？
น้องเซนะ ไม่รู้ว่าน้องเซนะเล่นตัวหรืออาโรน่ามันให้เกลือ <laughs> หรือว่าน้องอาโรน่ามันให้เกลือ หรือเซนะเล่นตัวกันแน่อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็จบเป็นอย่างนี้เลยโอ้โห ลายหายไปกับสายน้ำเลยเพชรของกับผมเนี่ย
自分でも成長できたと感じています。これも全部
ที่ผมบอกว่ามันมีหลายอย่างใช่ไหมนั่นคือผมรอตู้น้องรถไฟอยู่และน้องรถไฟนั้นน่ะคือมีอยู่2คนใช่ไหมนั่นแหละผมกะจะเปิด2น้องแล้วก็
先生のおかげです。
จะมีธีมชุดว่ายน้ำอีกเยอะด้วยคือเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะก็มาแล้วประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะที่เป็นชุดว่ายน้ำแล้วก็ โอ้โห
より多くの死体、
นั่นแหละเพชรของกับผมจะพอหรือเปล่าก็
負傷者を助けるべく
บาย ปิดละ
精進。